สวัสดีครับ มองตรงไหนดีครับ
มองกลางครับ
มองข้างหน้านะ
ต้องมองพี่ เดี๋ยวจอร์จจะ โชว์ความเป็นแวมไพร์
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเหลือ2 EP สุดท้ายแล้ว
ก็ดีใจครับที่เราก็ใจหายนิดนึง เวลามันผ่านไปเร็วมาก โปรเจกต์นี้จริงๆแล้ว เกือบจะ 2 ปีแล้วครับ แล้วก็ในวันที่เรา มาถึง EP 10 แล้วเหลืออีก 2 EP แล้วก็เดี๋ยวมี Final EP Fan Meeting แล้วก็บัตรก็ขายหมดแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทุกคนชอบแล้วก็ โอ้บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ
รู้สึกดีใจดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าก็รู้สึกว่ามันเร็วนิดนึงนะครับผ่านมา
เป็นไง
10 EP แล้วแล้วก็ เดี๋ยวก็จะแฟนมี Final EP Fan Meeting นะครับ เราก็ พยายามซ้อมโชว์ซ้อมร้องเพลงกันอยู่ครับก็เดี๋ยวจะไปเตรียมงาน Final EP กันครับ
อย่าง feedback ที่เข้ามาของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าเขาชื่นชมเรายังไงบ้างหรือเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
เอาคนใกล้ตัวก่อนแล้วกันครับ มีพี่ชายผมเขาไม่เคยชมผมเลย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาชมผมว่าเฮ้ย เองใช้ได้ว่ะก็รู้สึกดีใจครับที่
อ่ะ
เหมือน ตัวเราเองอยู่ในวงการการแสดงวงการบันเทิงมาประมาณ 5-6 ปี แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ จากที่เริ่มต้นจากศูนย์หรือแทบจะติดลบเลยซะด้วยซ้ำก็รู้สึกว่า เราเองยังมีโอกาสที่ ผู้ใหญ่เขายังให้โอกาสเราให้ได้เรียนรู้อะไรแบบนี้ครับ ก็รู้สึกว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้ก็สนุกมากครับ
เขาชมยังไงเราบ้างพี่ชายเราอะ
เขาบอกว่าสมบทบาทดีดูนิ่งขึ้น
อ่า
เราเองก็ผมเองก็พักการแสดงมาปีกว่าๆเกือบ2 ปีอะครับ เรารู้สึกว่าเราได้ไปใช้ชีวิต เราได้โตขึ้น เราได้มีความรับผิดชอบมากขึ้นในฐานะ มนุษย์คนหนึ่งเราก็รู้สึกว่า มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตัวละครเราตอนเราได้มีโอกาสไปเล่นมาแล้ว มันให้อะไรเราหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน ตัวละครของมาร์กเองที่ผมได้ซึมซับเข้ามา ก็รู้สึกว่าทำให้เราเป็น ใช้คำว่าเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นแล้วกันครับ
แสดงว่าเป็นการตัดสินใจ ที่ไม่ผิดพลาดเพราะก่อนหน้านี้เรากว่าจะมาเล่นวายก็แบบเล่นเลยหลายอย่าง
ผมว่าผมเจอ partner ที่ดีมากกว่าครับ
อ่ะกวินเป็นยังไงบ้าง feedback ที่มาถึงตัวเรา
ก็ ถ้าโดยหลักๆก็จะมาจาก ผมว่ารู้สึกจากการ engagement ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยหลักๆนะครับ แต่ว่าก็คำชมก็มีพี่ถาเขาชมมาด้วยครับขอบคุณมากครับ ก็ส่งข้อความมาบอกเก่งมากครับกวินนะครับ
เออ
ดีใจครับแล้วก็ ตอนนี้ก็รู้สึกถึงแบบ ความรักที่ทุกคน มอบให้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีมากๆครับตอนนี้ก็ ทุกคนแบบพยายามมา engage กับเราเราก็รู้สึกดีใจที่มีคนติดตามผลงานเรา
เรารู้สึกไงบ้างแม้เราจะสูง180แต่ทำไมเราเล่นได้ดูตัวเล็กมากเลยในเรื่อง
อ๋อก็ มีพ่อหนุ่ม ตัวเริ่มขนาดนี้นะครับ
เออจริงๆพอเราได้ดูมาหลาย EP เราดูเขินมะเพราะบางซีนโอเคมันต้องมีการ action แต่บางซีนมันจะต้องมีการแบบว่ามองหน้าหรืออย่างเงี้ยมันเขินกันมะ
เขินไหมเหรอครับ
เวลาเราดูตัวเองอ่ะ
โอ้แน่นอนครับพี่เพราะว่าเราเองก็ ทุกครั้งที่ เราทำงานไปเรื่องการแสดงเราก็จะเปิดมาดู แล้วก็เพื่อดูว่าเรา ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเรามี feedback อะไรให้กับตัวเองว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ยังไงบ้างแต่ว่าพออันนี้ก็จะมีเพิ่มกับแบบบางทีเขาทางค่ายเขาจะถ่าย reaction video อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แน่นอนอยู่แล้วว่าก็มีความเขินเล็กๆน้อยๆ
เพราะว่าเขาจะเอาซีนแบบซีนที่จีบกันอะไรเงี้ยมาให้ดูครับแล้วก็แบบอยากดู
คือ
react เรา
ชีวิตจริงผมไม่ได้หวานขนาดนั้นนะครับ
อ่า
ก็เลยแต่ว่าในซีรีส์เนี่ยมันค่อนข้างหวานมากแล้วก็ เรามันก็เลยทำให้เราแบบว่าก็มีความเขินเล็กน้อยครับ
อ่ากวินบอกว่าเราไม่ได้หวานแต่ทำไมเราทำดูแล้วเนียนเนียน ดูเข้าถึงมากในเรื่องอ่ะ
ดูเข้าถึงมากในเรื่อง
เป็นพ่อหนุ่มข้างข้างรัก
เป็นนักแสดงที่ดีครับเป็นนักแสดงที่
เออกวินเขิน
วันนี้ ได้มีโอกาสมาเห็นนักแสดงแบบแถวหน้าของประเทศพวกผมก็มีแรงบันดาลใจแล้วครับว่าวันหนึ่งเรา อยากจะถูก nominate หรือว่าถูก ให้ไปเข้าชิงกับเขาบ้างก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสตรงนั้น
กวินเขินไม่ดูเอง
โอ้ต้องบอกว่าดูกี่รอบก็เขินทุกรอบครับ ก็เหมือนอย่างที่จอร์จบอกครับว่าชีวิตจริงเรามันไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยพอดูฉากตัวเองเล่นแล้วมันก็
หลายคนมองว่าจากหนุ่ม introvert ทำไมอยู่ดีคือเป็นลูกแมวขึ้นมาทันที
เป็น introvert เหรอ
เออไปจากแบบว่าอยู่นิ่งๆไม่ค่อยพูดแต่พอดูในซีรีส์แล้วแบบว่าน่ารักดูเป็นลูกแมว
ก็ อันนี้ก็ต้องบอกว่า ก็แล้วแต่ตามบทพาไปเลยครับ เราก็ทำการบ้านในฐานะนักแสดงแล้วก็เขาอยากได้แบบไหนเราก็จัดให้ครับ
ใน2 EP ที่เหลือมันจะเกิดอะไรขึ้นให้ spoil
ใน2 EP ที่เหลือจะเกิดอะไรขึ้น ก็ตอนนี้ก็เปิดการ์ดแล้วว่าจริงๆแล้วคนร้ายคือใครครับ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ของตัวมาร์กกับตองว่าเขาจะ ลงเอยด้วยกันหรือเปล่ามันจะจบยังไงความรักของมนุษย์กับแวมไพร์มันเป็นไปได้หรือเปล่าระหว่างชีวิตที่มีอมตะกับชีวิตที่ไม่ใช่อมตะหรือว่าตัว สุดท้ายแล้วเราจะสามารถหนี จากคุณทาร่าไปได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอติดตามชม
อ้าวฝากหน่อยฝาก Final EP
ก็
ตอนนี้ Final EP ก็บัตรโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะมีโชว์วันที่ 28 ก็ถ้าใครที่ซื้อบัตรไม่ทันหรือยังไงก็ดูทางไลฟ์ได้ครับมีไลฟ์
ก็ขายไป
ใช่ครับมี live streaming ด้วยครับ
ก็ ไปเจอกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับ ต้องการครับ นี่สตางค์
ครับ
หลังมาพี่ขยับ เขาลูก
ครับ
เป็นอะไร